ทุกคนตอนนี้ปันก็อยู่ที่อเมริกาแล้ว สนามบินเงียบมาก
皆様にお知らせいたします。
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้าสิบ ปันอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ทริปนี้ก็จริงๆปันเดินทางคนเดียวนะคะ แต่ว่ามีพี่คนหนึ่งที่ไปเจอกันวันที่สัมภาษณ์วีซ่าแล้วเขาบินวันเดียวกันพอดี ก็เลยเออได้บินด้วยกัน ปันเนี่ยจะบินไปลงที่นาริตะ แล้วก็จากนาริตะไปซีแอตเทิล จากซีแอตเทิลไปที่อุทยานแห่งชาติที่ปันจะไปทำงานนะ ก็นี่คือผู้ร่วมเดินทางของเรานะคะ พี่มิว เดี๋ยวเราไปแยกกันตรง
ตรงนาริตะค่ะ
นาริ ใช่ พี่มิวก็จะไป
พี่มิวไป แอล เอ ต่อ
เออเราไปซีแอตเทิลต่อ เดี๋ยวเราเรียกขึ้นเครื่อง ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนเครื่องแล้วนะคะ เตรียมบินแล้ว ก็ตอนแรกคิดว่าคนจะน้อย แต่จริงๆคนก็เยอะอยู่นะ ที่งงคือแบบคือเราจองริมหน้าต่างเว้ย แต่แบบ ไหนหน้าต่าง ไหน ในหน้าต่าง ข้างหลังก็มีหน้าต่าง ข้างๆไม่มี
Five hours later.
ฮัลโหล ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นของที่ญี่ปุ่นนะคะ เราก็ได้มาถึงสนามบินที่ญี่ปุ่นแล้ว ตอนนี้กำลังเดินไปเกตนะ เกตเรา เกตหกสิบสาม ตอนนี้ยังไม่ถึงไหนเลย เหมือนสนามบินร้าง เงียบมาก เงียบที่สุด ถึงแล้วฮะได้ขึ้นเครื่องแล้วจ้า ดีเลยนิดนึงแบบจริงๆหกโมงสิบอะคือต้องออกแล้ว แต่นี่คือหกโมงสิบเพิ่งได้ขึ้นเครื่อง ข่าวดีคือ
皆様、ただいまドアが閉まりました。皆様の着席を。
แต่ข่าวดีคือได้นั่งข้างหน้าต่างที่มีหน้าต่างจริงๆสักที แล้วก็ได้นั่งคนเดียวอีกแล้ว บินช่วงโควิดมันดีแบบนี้นี่เองทุกคน โอเคค่ะทุกคน เราก็กำลังเข้าสู่ช่วงไฟล์บินที่ยาวๆกันแล้วนะ มาดูกันว่าปันทำอะไรบ้างในช่วงไฟล์ที่ยาวขนาดนี้ ก่อนอื่นเลยคือปันอะจะดูเส้นทางให้บั่นทอนหัวใจเล่นๆก่อน <laughs> เพราะว่าดูสิมันยาวมากเลยอะ แต่ว่าปันแค่อยากรู้ว่าอีกไกลแค่ไหนเราถึงจะถึงเป้าหมายของเรานะ แล้วก็ปันอะชอบดูว่ามันถึงไหนแล้วตลอดตลอดเลย กิจกรรมต่อไปก็คือกินข้าวค่ะทุกคน คือเราเนี่ยจะสามารถเลือกได้ เขาก็จะมีเมนูมาให้นะ แล้วก็จะมาถามอีกทีว่าเราอยากได้เป็นเมนูไหนดี พอกินข้าวเสร็จเนี่ยกิจกรรมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดูหนังค่ะ ปันก็มี Netflix ใช่ไหม เราก็โหลดแบบออฟไลน์ไว้นะ เราก็จะได้ไม่ต้องใช้เน็ต ก็ดูได้ยาวๆตลอดทั้งไฟลท์เลย ส่วนใบนี้เขาเรียกว่าใบ ยู เอส Custom นะ เราต้องกรอกก่อนที่จะไปถึงตม.ที่อเมริกา แนะนำให้กรอกให้เสร็จบนเครื่องเลย ส่วนใครที่ไปกับ โอ อี จี พี่ๆเขาก็จะมีใบแนะนำการกรอกใบนี้ให้ด้วย เครื่องบินปิดไฟแล้ว คนส่วนใหญ่ก็จะนอนประมาณตอนนี้แหละ นี่ปันแอบมาดูว่าอีกไกลไหมนะกว่าจะถึงซีแอตเทิล ก็เท่าที่เห็นก็คือเรามาถึงหนึ่งส่วนสามของทางแล้ว อีกหนึ่งกิจกรรมที่ปันแนะนำมากๆเลยคือการโหลดพอดแคสต์เอาไว้ฟังนะ ปันว่ามันก็ช่วยฆ่าเวลาได้มากเลยทีเดียว ต่อมาคือการพกหนังสือเล่มเล็กๆขึ้นไปอ่านบนเครื่อง หนังสืออะไรก็ได้ ประเภทไหนก็ได้ที่ตัวเองชอบ หรือจะเป็นการบันทึกไดอารี่แทนก็ได้นะ ปันโชคดีที่ไฟล์นี้พี่เอเจนต์ขอรหัส Wi-Fi ไว้ให้ได้ เพราะต่อเครื่องด้วยสายการบินเดียวกัน เลยได้เล่น Wi-Fi บนเครื่องได้ฟรีๆเลย เดินไปแล้ว อาหารมาแล้วครับ อาหารเช้า ชาเขียวร้อนทุกคน น่ากินไหมเหมาะสำหรับตอนเช้าดื่มน้ำอุ่นๆ ตอนเช้าที่ยังไม่ได้นอนเลย นอนไม่หลับ <laughs> ข้าวกัน
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้ปันก็อยู่ที่อเมริกาแล้ว โอ้ my god คือเรา เพิ่งลงจากเครื่อง ตอนนี้อยู่ที่ซีแอตเทิลนะ ก็จริงๆต้องไปต่อเครื่องอีก แต่ว่าต่อตอนต่อตอนสี่โมง ตอนนี้เพิ่งเที่ยงเองของที่นี่ ก็ข้างนอกบรรยากาศดีมาก อันนี้ออกมาข้างนอก คือเราสามารถแบบออกมาได้แล้ว เพราะว่าอันนี้เราอยู่ในอเมริกาแล้ว แล้วก็จะไปล้างหน้าแปรงฟัน เพราะว่าหนึ่งวันยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟัน เลยตั้งแต่วันที่สิบห้า เขามีแจกแมสกันนี้เลยอะ โคตรดี คือจริงๆอะเราต้องหา flight ที่เราจะขึ้นแล้วเราก็ต้องไปนั่งรอที่ gate เว้ย แต่คราวนี้เราหา flight อันนั้นไม่เจอน่าจะยังไม่มาเพราะว่าแบบอีกตั้งสี่ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ เราก็ไปห้องน้ำก่อนละกัน แล้วคือห้องน้ำมันไปทางไหนวะ ห้องน้ำ เย้ ไปล้างหน้าแปรงฟันมาแล้ว รู้สึกสะอาดขึ้น เปลี่ยนแมสมาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมักหมม ตอนนี้เราก็ ต้องรอ flight ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงยี่สิบนาที แต่ว่าเราจะต้องรอขึ้นเครื่องตอนสี่โมง ก็จะรอไปอีกเกือบสามชั่วโมง ทุกคนเราหิวอ่ะ เราก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปหาอะไรกิน เพราะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย สรุปว่า สตาร์บัคปิดอ่ะ เห็นคนนั้นกินอ่ะ เข้าเข้าไปถามดีไหม มันจะตลกไหม อ่ะ เข้าเหอะ เข้าเหอะ Excuse me เออ ก็คือจากการที่ถามเขาก็คือเราต้องเข้าไปข้างในเว้ย เจอแล้ว เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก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 ไปครับ อ่าทุกคนปันได้มาแล้ว แต่ว่าพอเราได้ปุ๊บเราก็เจอสตาร์บัคนะคะ เยี่ยมเลย <laughs> ก็ที่นี่อีกหนึ่ง โอเค พอไม่เจอก็คือไม่เจอ เต็มเลย ทุกอย่างเปิดข้างในนี้ แล้วฉันก็ไม่รู้ ฉันก็คิดว่ามีอยู่แค่ข้างนอก ก็เลยไปนั่งรอข้างนอก แล้วข้างนอกก็ไม่มีอะไรเลย ดีนะที่เข้าไปถามเขาอะไม่งั้นจะตกเครื่องไหมก็ไม่รู้ <laughs> เดินหาไกลตั้งนาน อ่า found it that one เห็นไหม ที ทู เอ คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Attention in the terminal.
Are mandatory throughout our airport. You.
Oh my god finally ถึงสักทีที่พัก เหนื่อยมาก เหนื่อยมากๆแบบ อยากนอนเพราะว่านอนไม่สบายเลย เอาว่าเดี๋ยวไปนอนแต่ว่าเดี๋ยวจะ room tour ให้ดูก่อนนะ ว่าโรงแรมของเราคืนนี้เป็นยังไง บอกเลยว่ากว้างมากสำหรับนอนคนเดียวอะ นี่เป็นห้องน้ำ กว้างมาก กว้างไม่ไหวแล้ว ที่สำคัญคือ สองเตียงทุกคน นอนยังไงดีแล้วกันนี้เป็นเก้าอี้ เท่านี้แหละ ขอจบวันนี้ไปเพียงเท่านี้ทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอตัวไปนอนก่อน